มันพลาดเอง มันก็เลยออกมา มัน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  แก่แล้ว แก่แล้ว อายุเยอะ อายุแก่แล้ว สามสิบเอ็ดแล้ว สามสิบเอ็ด เออ ใช่ใช่ใช่ มันเป็นยังไง มันบ่ดีกะ มันบ่ดีกะ โอ้ยเยอะ ใช่ เป็นคนที่อยากมีอยู่แล้ว อยากมีอยู่แล้ว มันเป็นจังไง มันเป็นจะได้ มันเป็นจะได้เอ่ย อยากมีเธอแค่กูเอ้ยฝนจะตกค่ะแม่นี่ ฝนจะตกอีกแล้ว ฝนจะตกอีกแล้วเจ้าเอ๋ย อืม ชอบท่านี่กะ ชอบท่าล้างจานแบบนี้กะ อีหลีบ่ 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 อย่าไปน่ารักตรงไหน เออ ชอบท่านั่งอย่างนี้กะ มาจากไหน มาจากไหนกัน แปดคน สอนวิธีล้างจาน ล้างแบบนี้ ล้างแบบนี้ อุ้ยโอ้ย ไม่ได้กินหรอก ถ้าล้างแบบนี้ทั้งวัน ไม่ทันคนอื่นหรอก ถ้าล้างแบบนี้ทั้งวัน อืม ไปทำเป็นคนล้างจาน เขาไล่ออกตั้งแต่วันแรกเลย ถ้าล้างจานแบบนี้ กลับมาสิ เราไม่ล้าง กินเสร็จ <laughs> อืม ถ้ากินเสร็จแล้วเอาโยนลงคลอง ต่อไปอีกหน่อยก็ไปใส่ใบตองกินเอา ไม่ยาก ไปใส่ใบตองกินเอาไม่ยาก ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก บอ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 แม่นบอแม่น บ่แม่นบ่แม่น